ทีนี้ถัดมาค่ะ
พิสูจน์ต่อไปครับอันนี้คืออะไรฮะ
คุณนัทคะตัวนี้
อันนี้เป็นการเรื่องของการทดสอบ purity คือความบริสุทธิ์ของน้ำนะครับว่าน้ำในน้ำค้างเนี่ยไม่ได้มีแร่ธาตุหรือไม่มีสารอะไรอยู่ในน้ำเลยบริสุทธิ์จริงๆนะครับเราใช้เรียกว่าเครื่องอิเล็กโทรไลซิส
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเครื่องนี้เหรอคะ
นะครับตัวนี้ใช่ก็คือเป็นเครื่องที่
อืม
นี่
แยกน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
อือฮึ
น้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มีสารเจือปนอยู่ในน้ำเนี่ยจะเกิดการทำปฏิกิริยาไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
นะครับทำให้น้ำมันเปลี่ยนสีไป
เทเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำทั่วๆไป
เอาขวดใหม่เลยนะ
ใช่เลย
ครับ
ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
อ่าได้
คุณผู้ชมคะ
นี่นะครับ เปิดเลย
น่าแล้วก็เทใส่แก้วน้ำฝั่งนี้เลย
ก็ลองทดสอบด้วยด้วยเครื่องนี้นะครับเปิดเครื่องก่อนนะครับก็จุ
ทำไงต่อ ค่ะ อันนี้คือเครื่องอะไรนะคะ
อิเล็กโทรไลซิสครับก็คือเป็นเครื่องแยกประจุไฟฟ้าเห็นไหมสังเกตว่าตัวที่เห็นไหมจะเกิดการทำปฏิกิริยา
อ่า โห พอจุ่มไปปั๊บนี่คือจะเห็นเลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือที่สีเปลี่ยนนี่คืออะไร
จากจากน้ำสะอาดเมื่อกี้
คือมันเป็นตะกอน
คือ
คือสิ่งสกปรกที่มันอยู่
สิ่งสกปรกเหรอคะ
เออไม่เชิงครับหมายว่าแร่ธาตุบางตัวก็สามารถทำปฏิกิริยาได้หรืออะไรก็แล้ว
ในน้ำเหรอฮะ
อืม
แต่ที่มันปนเจือเจือปนอยู่ในน้ำคือ
อือฮึ
คือน้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในน้ำบ้างถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
บางทีอาจจะดีและไม่ดีเนี่ยเราเราเราค่อนข้างวัดยากเพราะงั้น
อืม
อือฮึ
เนี่ย มันเป็นการพิสูจน์เรื่องของความ purity ความบริสุทธิ์
อ๋อ
อื
เบื้องต้นก่อนว่า
ม
ว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกจริง
ใช่อย่างน้ำแร่บางทีก็อาจจะมีแร่ที่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ๆค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาละครับ คือการทดสอบของเราทั้งหมดนี้นะครับ
เห็นจะจะ
ก็คือยืนยันได้นะครับ ถึงความบริสุทธิ์ของน้ำค้าง DEWellness ของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะ